สวัสดีชาวกุมภ์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สาม มีนาคม คุณได้เดทกับผัวนะ ส่วนเขาได้คิงถือดาบนะคะ วันนี้นะคะ อุปสรรคปัญหาบางอย่างที่มันทำให้คุณไม่สบายใจเนี่ยอาจจะต้องยังอยู่นะคะอีกวันหนึ่งเนาะแต่ว่ามันอยู่ในขั้นตอนของการที่จะแก้ไขนะคะ เร็วๆนี้นะคะก็จะสามารถผ่านพ้นตรงนี้ไปได้ ตรงนี้ก็ใช้ได้ทั้งเรื่องการงานการเงินแล้วก็เรื่องความรักนะคะ แฟนเนี่ยได้คิงถือดาบ วันนี้อย่าตัดสินใจอะไรที่สำคัญเลย แล้วก็ตัดสินใจไปแล้วจะส่งผลดีนะคะ ให้กับชีวิต เรื่องความสัมพันธ์เช่นเดียวกันนะคะ เขาอาจจะต้องเป็นผู้นำนะคะในช่วงนี้มีไพ่ playfulness แล้วก็ reconsider ความสัมพันธ์ที่มีปัญหาเนี่ยสามารถที่จะกลับมาคืนดีกันได้อย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวบรรยากาศดีๆก็จะกลับมานะสำหรับคนโสดสนิทมีโอกาสได้ return กับคนเก่าๆนะคะ ที่เคยเลิกลากันไปแล้ว มาคราวนี้เขาจะมีพลังงานที่เป็นบวกมากขึ้นยังไงก็ลองเปิดใจดูนะคะ